สิบ วิธีธรรมชาติเสริมสุขภาพ และความแข็งแรงของกระดูก อาหารที่คุณรับประทาน ไม่ว่าจะเป็นผัก ผลไม้ หรือโปรตีน รวมถึงการออกกำลังกาย อย่างสม่ำเสมอ เช่น การฝึกความแข็งแรง ล้วนมีส่วนสำคัญในการเสริมสร้าง และรักษาสุขภาพกระดูก ให้แข็งแรง และหนาแน่น การมีกระดูกที่แข็งแรงนั้นมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อสุขภาพโดยรวมของเรา และนี่คือ สิบ วิธีธรรมชาติเสริมความแข็งแรง และสุขภาพของกระดูก สิบ วิธีธรรมชาติเสริมสุขภาพ และความแข็งแรงของกระดูก หนึ่ง กินผักเยอะๆผักดีต่อกระดูกของคุณ เป็นแหล่งวิตามินซีที่ดีที่สุดแห่งหนึ่งซึ่งช่วยกระตุ้นการผลิตเซลล์สร้างกระดูก นอกจากนี้การศึกษาบางชิ้นยังชี้ให้เห็นว่าฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระของวิตามินซีอาจช่วยปกป้องเซลล์กระดูกจากความเสียหาย ผักยังดูเหมือนจะเพิ่มความหนาแน่นของกระดูก หรือที่เรียกว่าความหนาแน่นของกระดูก ความหนาแน่นของกระดูกคือการวัดปริมาณแคลเซียม และแร่ธาตุอื่นๆที่พบในกระดูกของคุณ ทั้งภาวะกระดูกพรุน มวลกระดูกต่ำ และโรคกระดูกพรุน กระดูกเปราะ เป็นภาวะที่มีความหนาแน่นของกระดูกต่ำ การบริโภคผักสีเขียว และสีเหลืองในปริมาณมากมีความเชื่อมโยงกับการเพิ่มแร่ธาตุของกระดูกในช่วงวัยเด็ก และการรักษามวลกระดูกในคนหนุ่มสาว การกินผักเยอะๆยังพบว่ามีประโยชน์ต่อผู้หญิงสูงอายุด้วย การศึกษาในผู้หญิงที่มีอายุมากกว่า ห้าสิบ ปี พบว่าผู้ที่บริโภคหัวหอมบ่อยที่สุดมีความเสี่ยงต่อโรคกระดูกพรุนลดลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับผู้หญิงที่ไม่ค่อยรับประทานหัวหอม ปัจจัยเสี่ยงสำคัญประการหนึ่งของโรคกระดูกพรุนในผู้สูงอายุคือการเพิ่มขึ้นของการหมุนเวียนของกระดูก หรือกระบวนการสลาย และสร้างกระดูกใหม่ ในการศึกษา สาม เดือน ผู้หญิงที่บริโภคโบราออกโคลี กะหล่ำปลี ผักชีฝรั่ง หรือพืชอื่นๆที่มีสารต้านอนุมูลอิสระป้องกันกระดูกสูงมากกว่า เก้า หน่วยบริโภค มีการหมุนเวียนของกระดูกลดลง สอง เสริมสร้างกระดูกให้แข็งแรงด้วยการออกกำลังกายแบบฝึกความแข็งแกร่ง และยกน้ำหนัก การออกกำลังกายเป็นกุญแจสำคัญในการรักษาสุขภาพกระดูกให้แข็งแรง โดยเฉพาะอย่างยิ่งการออกกำลังกายแบบฝึกความแข็งแกร่ง และยกน้ำหนัก ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมการสร้างกระดูกใหม่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ผลดีของการยกน้ำหนักต่อสุขภาพกระดูก เพิ่มปริมาณกระดูก การศึกษาหลายชิ้นพบว่าการยกน้ำหนักช่วยเพิ่มปริมาณกระดูก โดยเฉพาะในเด็กและวัยรุ่น ซึ่งเป็นช่วงที่กระดูกกำลังเจริญเติบโตอย่างรวดเร็ว นอกจากนี้ยังช่วยชะลอการสูญเสียมวลกระดูกในผู้สูงอายุได้อีกด้วย เพิ่มความหนาแน่น และความแข็งแรงของกระดูก การออกกำลังกายแบบยกน้ำหนักอย่างสม่ำเสมอช่วยเพิ่มความหนาแน่นของแร่ธาตุกระดูก ทำให้กระดูกแข็งแรงขึ้น ลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคกระดูกพรุน ลดการอักเสบ การศึกษาบางชิ้นพบว่าการยกน้ำหนักช่วยลดระดับของสารที่ก่อให้เกิดการอักเสบในร่างกาย ซึ่งเป็นปัจจัยเสี่ยงต่อการสูญเสียมวลกระดูก สาม รับประทานโปรตีนเพียงพอ โปรตีนเป็นส่วนประกอบสำคัญของกระดูก โดยประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของมวลกระดูกประกอบด้วยโปรตีน การรับประทานโปรตีนเพียงพอจึงมีบทบาทสำคัญในการรักษาสุขภาพกระดูก ความสำคัญของโปรตีนต่อสุขภาพกระดูก เพิ่มการดูดซึมแคลเซียม โปรตีนช่วยเพิ่มการดูดซึมแคลเซียมจากอาหาร ซึ่งเป็นแร่ธาตุที่จำเป็นสำหรับการสร้าง และบำรุงกระดูก ส่งเสริมการสร้างกระดูก โปรตีนเป็นองค์ประกอบสำคัญของเนื้อเยื่อกระดูก การรับประทานโปรตีนเพียงพอช่วยกระตุ้นการสร้างกระดูกใหม่ ป้องกันการสูญเสียมวลกระดูก หลายการศึกษาพบว่าการรับประทานโปรตีนในปริมาณที่เหมาะสมสามารถช่วยชะลอการสูญเสียมวลกระดูก โดยเฉพาะในผู้สูงอายุ โปรตีนมากเกินไปไม่ส่งผลเสียต่อกระดูก แม้จะมีความกังวลว่าการรับประทานโปรตีนมากเกินไปอาจทำให้กระดูกสูญเสียแคลเซียม แต่การศึกษาหลายชิ้นพบว่าเรื่องนี้ไม่เป็นความจริง ตราบใดที่คุณรับประทานโปรตีนอย่างสมดุลกับอาหารประเภทพืช และแคลเซียมเพียงพอ ประโยชน์ของโปรตีนต่อสุขภาพกระดูก เพิ่มความหนาแน่นของกระดูก การศึกษาในผู้หญิงวัยหมดประจำเดือนพบว่าการรับประทานโปรตีนในปริมาณสูงมีความสัมพันธ์กับความหนาแน่นของกระดูกที่สูงขึ้น ป้องกันการสูญเสียมวลกระดูกในช่วงลดน้ำหนัก การรับประทานโปรตีนเพียงพอในระหว่างการลดน้ำหนักสามารถช่วยรักษาความหนาแน่นของกระดูกได้ สี่ รับประทานอาหารที่มีแคลเซียมสูงตลอดวัน แคลเซียมเป็นแร่ธาตุที่สำคัญที่สุดสำหรับสุขภาพกระดูก และเป็นแร่ธาตุหลักที่พบในกระดูก เนื่องจากกระดูกเก่าถูกทำลาย และถูกแทนที่ด้วยกระดูกใหม่อย่างต่อเนื่อง จึงจำเป็นต้องรับประทานแคลเซียมทุกวันเพื่อรักษาโครงสร้าง และความแข็งแรงของกระดูก ปริมาณแคลเซียมที่แนะนำปริมาณแคลเซียมที่แนะนำต่อวันสำหรับผู้ใหญ่ส่วนใหญ่คือ หนึ่งพัน มิลลิกรัม แต่สำหรับวัยรุ่นควรได้รับ หนึ่งพันสามร้อย มิลลิกรัม และผู้หญิงสูงอายุควรได้รับ หนึ่งพันสองร้อย มิลลิกรัม อย่างไรก็ตาม ปริมาณแคลเซียมที่ร่างกายดูดซึมได้จริงอาจแตกต่างกันไป การรับประทานแคลเซียมตลอดวัน เพื่อให้ร่างกายดูดซึมแคลเซียมได้อย่างมีประสิทธิภาพ ควรแบ่งการรับประทานแคลเซียมตลอดวัน โดยรวมอาหารที่มีแคลเซียมสูงอย่างน้อยหนึ่งชนิดในแต่ละมื้ออาหาร การรับแคลเซียมจากอาหารดีกว่าอาหารเสริมการศึกษาพบว่าการรับแคลเซียมจากอาหารช่วยลดความเสี่ยงของโรคหัวใจมากกว่าการรับแคลเซียมจากอาหารเสริม ดังนั้นควรเน้นการรับแคลเซียมจากอาหารหลากหลายชนิด ห้า รับประทานวิตามินดีและวิตามินเคให้เพียงพอ วิตามินดีและวิตามินเคเป็นสารอาหารที่สำคัญอย่างยิ่งสำหรับการสร้างกระดูกให้แข็งแรง วิตามินดีช่วยดูดซึมแคลเซียม วิตามินดีมีบทบาทสำคัญในการช่วยให้ร่างกายดูดซึมแคลเซียมจากอาหาร ป้องกันโรคกระดูกพรุนการรักษาระดับวิตามินดีในเลือดให้สูงกว่า สามสิบ มิลลิกรัม เจ็ดสิบห้า มิลลิลิตร ช่วยลดความเสี่ยงของโรคกระดูกพรุน และโรคกระดูกอื่นๆ เพิ่มความหนาแน่นของกระดูก ผู้ที่มีระดับวิตามินดีต่ำมักจะมีความหนาแน่นของกระดูกต่ำ และเสี่ยงต่อการสูญเสียมวลกระดูกมากกว่าผู้ที่มีระดับวิตามินดีเพียงพอ แหล่งอาหาร และอาหารเสริม แหล่งอาหารของวิตามินดี ได้แก่ ปลาที่มีไขมันสูง ตับ และชีส อย่างไรก็ตาม หลายคนอาจจำเป็นต้องรับประทานวิตามินดีเสริมสูงสุดถึง สองพัน ไอ ยู ต่อวันเพื่อรักษาระดับวิตามินดีที่เหมาะสม วิตามินเคปรับปรุงโปรตีน ออสเทียคอลซิน วิตามินเคช่วยปรับปรุง ออสเทียคอลซิน ซึ่งเป็นโปรตีนที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการสร้างกระดูก การปรับปรุงนี้ช่วยให้ ออสเทียคอลซิน สามารถจับกับแร่ธาตุในกระดูก และช่วยป้องกันการสูญเสียแคลเซียมจากกระดูก เพิ่มความหนาแน่นของกระดูก การศึกษาพบว่าการรับประทานวิตามินเคเสริมสามารถช่วยเพิ่มความหนาแน่นของกระดูกได้ทั้งในเด็ก และผู้หญิงวัยหมดประจำเดือน แหล่งอาหาร แหล่งอาหารของวิตามินเค ได้แก่ ตับ ไข่ อาหารหมักดอง เช่น ชีส กิมจิ และนาโตะหก หลีกเลี่ยงการลดแคลอรี่อย่างรุนแรง การลดแคลอรี่ต่ำเกินไปไม่ใช่แนวทางที่ดี เนื่องจากนอกจากจะทำให้การเผาผลาญช้าลง เกิดความหิวกลับมา และทำให้สูญเสียมวลกล้ามเนื้อแล้ว ยังอาจส่งผลเสียต่อสุขภาพกระดูก ผลเสียของการลดแคลอรี่อย่างรุนแรง ลดความหนาแน่นของกระดูก การศึกษาพบว่าการรับประทานอาหารที่มีแคลอรี่ต่ำกว่า หนึ่งพัน แคลอรี่ต่อวันอาจทำให้ความหนาแน่นของกระดูกลดลงได้ สูญเสียมวลกระดูก การลดแคลอรี่อย่างรุนแรงอาจทำให้สูญเสียมวลกระดูกได้ แม้ว่าจะออกกำลังกายเสริมก็ตาม การรับประทานอาหารที่สมดุล เพื่อสร้างและรักษาสุขภาพกระดูกให้แข็งแรง ควรรับประทานอาหารที่สมดุล และมีแคลอรี่อย่างน้อย หนึ่งพันสองร้อย แคลอรี่ต่อวัน อาหารควรประกอบด้วยโปรตีน และอาหารที่อุดมไปด้วยวิตามิน และแร่ธาตุที่สนับสนุนสุขภาพกระดูกเจ็ดพิจารณาการรับประทานอาหารเสริมคอลลาเจน แม้จะมีการศึกษาเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไม่มากนัก แต่หลักฐานเบื้องต้นชี้ให้เห็นว่าอาหารเสริมคอลลาเจนอาจช่วยปกป้องสุขภาพกระดูก คอลลาเจนเป็นโปรตีนหลักที่พบในกระดูก ประกอบด้วยกรดอะมิโนไกลซีน โพลีน และไลซีน ซึ่งช่วยสร้างกระดูก กล้ามเนื้อ เอ็น และเนื้อเยื่ออื่นๆ คอลลาเจน hydrolysate คอลลาเจน hydrolysate ได้มาจากกระดูกสัตว์ และเป็นที่รู้จักกันทั่วไปว่าเป็นเจลาติน ซึ่งถูกนำมาใช้บรรเทาอาการปวดข้อมาหลายปีแล้ว แม้ว่าการศึกษามากที่สุดจะมองไปที่ผลกระทบของคอลลาเจนต่อโรคข้อต่อ เช่น โรคข้อเข่าเสื่อม แต่คอลลาเจนก็ดูเหมือนจะมีผลดีต่อสุขภาพกระดูกเช่นกันแปด รักษาสุขภาพและน้ำหนักให้คงที่ นอกจากการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์แล้ว การรักษาน้ำหนักให้เหมาะสมก็มีส่วนช่วยในการรักษาสุขภาพกระดูก ผลกระทบของน้ำหนักต่อสุขภาพกระดูก น้ำหนักต่ำเกินไป น้ำหนักต่ำเกินไปอาจเพิ่มความเสี่ยงของโรคกระดูกพรุน และโรคกระดูกบาง โดยเฉพาะในผู้หญิงวัยหมดประจำเดือนที่สูญเสียผลกระทบในการปกป้องกระดูกของเอสโตรเจน น้ำหนักเกิน การศึกษาบางชิ้นชี้ให้เห็นว่าน้ำหนักเกินอาจบั่นทอนคุณภาพของกระดูก และเพิ่มความเสี่ยงของการหักกระดูกเนื่องจากความเครียดจากน้ำหนักเกิน การลดน้ำหนักและเพิ่มน้ำหนักซ้ำๆ การลดน้ำหนักและเพิ่มน้ำหนักซ้ำๆอาจเป็นอันตรายต่อสุขภาพกระดูก โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากลดน้ำหนักได้มากในระยะเวลาสั้นๆ เก้า รับประทานอาหารที่มีแมกนีเซียม และสังกะสีสูง แคลเซียมไม่ใช่แร่ธาตุเพียงชนิดเดียวที่สำคัญสำหรับสุขภาพกระดูก แร่ธาตุอื่นๆก็มีบทบาทเช่นกัน เช่น แมกนีเซียม และสังกะสี แมกนีเซียม ช่วยแปลงวิตามินดี แมกนีเซียมมีบทบาทสำคัญในการแปลงวิตามินดีให้เป็นรูปแบบที่ใช้งานได้ซึ่งส่งเสริมการดูดซึมแคลเซียม เพิ่มความหนาแน่นของกระดูก การศึกษาพบว่าผู้หญิงที่รับประทานแมกนีเซียม สี่ร้อย มิลลิกรัมต่อวันมีแนวโน้มที่จะมีความหนาแน่นของกระดูกสูงกว่าผู้หญิงที่รับประทานแมกนีเซียม สองร้อย มิลลิกรัมต่อวันถึง สองถึงสามเปอร์เซ็นต์แหล่งอาหาร และอาหารเสริมแมกนีเซียม แมกนีเซียมพบได้ในปริมาณเล็กน้อยในอาหารส่วนใหญ่ แต่มีแหล่งอาหารที่ดีเพียงไม่กี่ชนิด การรับประทานแมกนีเซียมกลีซิเนต ซิเตรต หรือคาร์บอเนต อาจเป็นประโยชน์ สิบ รับประทานอาหารที่มีกรดไขมันโอเมก้าสามสูง กรดไขมันโอเมก้าสามเป็นที่รู้จักกันดีในด้านคุณสมบัติต้านการอักเสบ และยังพบว่าช่วยป้องกันการสูญเสียมวลกระดูกในระหว่างกระบวนการสูงอายุ อัตราส่วนของกรดไขมันโอเมก้าหกต่อโอเมก้าสามนอกจากการรับประทานกรดไขมันโอเมก้าสามแล้ว ยังสำคัญที่จะต้องตรวจสอบให้แน่ใจว่าอัตราส่วนของกรดไขมันโอเมก้าหกต่อโอเมก้าสามไม่สูงเกินไป การศึกษาพบว่าผู้ที่มีอัตราส่วนกรดไขมันโอเมก้าหกต่อโอเมก้าสามสูงมักจะมีความหนาแน่นของกระดูกต่ำกว่าผู้ที่มีอัตราส่วนต่ำกว่า อัตราส่วนที่เหมาะสม โดยทั่วไปแล้ว ควรพยายามรักษาอัตราส่วนกรดไขมันโอเมก้าหกต่อโอเมก้าสามให้ต่ำกว่า สี่ หนึ่งแหล่งอาหารของกรดไขมันโอเมก้าสามนอกจากปลาที่มีไขมันสูงแล้ว แหล่งอาหารของกรดไขมันโอเมก้าสามยังรวมถึงเมล็ดเจีย เมล็ดแฟลก และวอลนัท ขอขอบคุณ ข้อมูล เฮลไกลเอะอะปวดหลัง ปวดคอ บ่า ไหล่ เทรนเนอร์แนะท่ายืดเหยียดแก้ออฟฟิศซินโดรม เวลานั่งทำงานท่าเดิม หรือจ้องหน้าจอเป็นเวลานาน หลายคนอาจเคยมีอาการปวดเมื่อยที่หลัง สะโพก คอ บ่า ไหล่ จนบางครั้งอาการปวดตึงลามขึ้นศีรษะทำให้กระทบการทำงาน และการใช้ชีวิตกันมาบ้าง หากมีอาการเหล่านี้ แสดงว่าคุณกำลังเสี่ยงเป็นออฟฟิศซินโดรม ออฟฟิศซินโดรม โรคยอดฮิตของวัยทำงาน ทั้งหมดนี้เป็นกลุ่มอาการเจ็บป่วยยอดฮิตจากโรคการทำงานที่รวมอาการอักเสบของกล้ามเนื้อคอ ไหล่ และหลัง ซึ่งเกิดจากการหดเกร็งและใช้งานกล้ามเนื้อในท่าทางที่ไม่ถูกสุขลักษณะเป็นเวลานาน โดยอิริยาบถที่ทำให้กล้ามเนื้อเกร็งเป็นเวลานานๆอาจนำไปสู่ปัญหาสุขภาพที่รุนแรงขึ้น เช่น กระดูกสันหลังทับเส้นประสาท หรืออาการปวดรุนแรง และเรื้อรังที่ส่งผลต่อคุณภาพชีวิต ดังนั้น ชาวออฟฟิศจึงควรหาแนวทางป้องกันไม่ให้โรคมีความรุนแรงจนเสี่ยงหลายโรคร้ายตามมา การป้องกันโรคออฟฟิศซินโดรมป้องกันได้ไม่ยาก แค่ปรับพฤติกรรม สามารถทำได้ด้วยการปรับท่าทางการนั่งทำงานให้ถูกต้อง เช่น นั่งหลังตรง ปรับระดับหน้าจอคอมพิวเตอร์ให้อยู่ในระดับสายตา คอยลุกเดินขยับร่างกาย และยืดเหยียดกล้ามเนื้อทุกๆ สามสิบ นาที โดยหนึ่งในเคล็ดลับที่สามารถป้องกันโรคออฟฟิศซินโดรมได้เป็นอย่างดี คือการออกกำลังกายที่เน้นการยืดเหยียดกล้ามเนื้อในระหว่างการนั่งทำงาน และวันนี้บริษัทฟิตเนส อินโนเวชั่น ประเทศไทย จำกัด ฟิตจดทะเบียน สถาบันฝึกอบรมที่ให้ความรู้ และสถานที่ฝึกสอนการออกกำลังกาย รวมถึงออกใบประกาศนียบัตรวิชาชีพที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ จะมาแนะนำท่ายืดง่ายๆที่ทุกคนทำได้เองทั้งที่บ้าน และที่ทำงาน ซึ่งสามารถช่วยลดอาการปวดตึงกล้ามเนื้อ และปรับสมดุลให้ร่างกายรู้สึกผ่อนคลายมากขึ้นหนึ่ง การบริหารกล้ามเนื้อช่วงคอโดยนั่งหลังตรง โน้มศีรษะไปด้านหน้าเล็กน้อย และหมุนออกด้านขวาช้าๆค้างไว้ประมาณ สิบ วินาที และทำเหมือนเดิมในด้านซ้าย ด้านละ สาม ครั้ง ต่อไปเป็นการยืดคอด้านข้างด้วยการหันหน้าไปทางขวาค้างไว้ สิบ วินาที และทำแบบเดิมกับด้านซ้าย ทั้งสองท่าจะช่วยคลายความตึงที่คอ และเพิ่มความยืดหยุ่นให้กระดูกสันหลังส่วนบน สอง การยืดกล้ามเนื้อด้านข้างลำตัวเป็นบริเวณที่มักปวดตึงเวลานั่งนานๆซึ่งสามารถคลายได้ด้วยการนั่งหลังตรง หายใจเข้าพร้อมประสานมือขึ้นเหนือศีรษะ งอศอกได้เล็กน้อย และหายใจออกเอียงตัวไปทางขวา กลับมานั่งตรงพร้อมหายใจเข้า และเอียงไปทางซ้าย ทำสลับข้าง สามถึงห้า ครั้ง อาการตึงข้างลำตัวจะคลายลง สาม การยืดลำตัวด้านหลัง และด้านหน้าเพียงนำมือทั้งสองข้างมาจับที่หัวเข่าด้านหน้า หายใจเข้ายืดตัวตรงขยายทรวงออกขึ้น ยืดคอให้ยาว ยืดคาง เงยหน้าเล็กน้อย เพื่อยืดลำตัวด้านหน้า จากนั้นหายใจออก แขม่วหน้าท้อง โค้งตัวงอไปด้านหลัง พร้อมกับค่อยๆกดคอลงมาใกล้หน้าอก เพื่อยืดลำตัวด้านหลัง ทำซ้ำสามห้าครั้ง เพิ่มความยืดหยุ่นให้กระดูกสันหลังส่วนกลาง โรคออฟฟิศซินโดรม แม้จะเป็นภัยเงียบที่คุกคามสุขภาพของชาวออฟฟิศ แต่ก็สามารถป้องกันได้ด้วยการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในชีวิตประจำวัน เพียงหาเวลาลุกเดิน และยืดเส้นทุกวันด้วยท่าที่ทำง่ายๆทุกที่ทุกเวลา เท่านี้ก็จะช่วยรักษาสุขภาพ และเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานในระยะยาว หากคุณเป็นหนึ่งในคนที่สนใจสุขภาพ และอยากพบปะผู้เชี่ยวชาญจากวงการฟิตเนสทั่วโลก เอเชีย ฟิตเนส คอนเฟอเรนซ์ สองพันยี่สิบสี่ พบกับสระเอวิกดอฟและคลาสออกกำลังกายจากผู้เชี่ยวชาญชั้นนำในวงการฟิตเนสทั้งในประเทศ และต่างประเทศ รวมถึงการสาธิตท่าบริหารง่ายๆที่สามารถทำได้ที่บ้าน เพื่อเสริมสร้างความแข็งแรง เพิ่มการขยับข้อต่อ และปรับสมดุลร่างกาย นอกจากนี้ยังมีการเสวนา และการแนะนำเทคนิคการออกกำลังกายที่เหมาะสมสำหรับผู้ที่มีปัญหาสุขภาพเฉพาะด้านอีกด้วย นอกจากนี้ภายในงานยังมีการเสวนากลุ่มกับผู้เชี่ยวชาญชั้นนำทั้งสี่ท่าน อาทิ จิมมี่ยุทธนา พลเจริญ นิวีระเดช พเดชพล แพลตกฤษฎี โพธิทัศน์ และดอนไบรอัน คุณาคม ในวันเสาร์ที่ สิบเก้า ตุลาคม ตั้งแต่เวลา สิบจุดศูนย์ศูนย์ น หนู สิบ สองจุดศูนย์ศูนย์ นหนู ที่เวทีกลางโซนแสดงสินค้า นอเนน ไบเทค บางนา จัดขึ้นภายใต้ทีม Leading Wellness Through Lifestyle Transformation มุ่งสร้างสุขภาพองค์รวมผ่านการปรับเปลี่ยนไลฟ์สไตล์เพื่อสอดคล้องกับการใช้ชีวิตคนยุคปัจจุบัน ประกอบด้วยแนวคิดสี่ประการ ได้แก่ออกกำลังกายดีเคลื่อนไหวร่างกายเป็นประจำอาหารดีกินอาหารที่ดีต่อสุขภาพอารมณ์ดีสร้างสุขความสุขลดความเครียดในชีวิตประจำวัน และนอนดีนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ กินเจ ห้ามกินอะไรบ้าง นม ไข่ กาแฟ กินได้ไหมกินเจ เป็นการถือศีลตามหลักพุทธศาสนาที่หลายคนให้ความสนใจ เพราะเป็นการฝึกใจให้บริสุทธิ์และลดการเบียดเบียนสัตว์ แต่หลายคนก็ยังสับสนว่ากินเจห้ามกินอะไรบ้าง อาหารที่เราคุ้นเคยอย่าง นม ไข่ กาแฟ กินได้ หรือไม่ กินเจ ห้ามกินอะไรบ้าง นม ไข่ กาแฟ กินได้ไหมกินเจ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การกินเจเป็นการถือศีลตามหลักพุทธศาสนา โดยมีจุดประสงค์เพื่อละเว้นจากการเบียดเบียนสัตว์และฝึกฝนตนเองให้มีจิตใจบริสุทธิ์ ดังนั้น อาหารที่กินในช่วงถือศีลกินเจจึงต้องเป็นอาหารที่ไม่มาจากสัตว์และผลิตภัณฑ์จากสัตว์ กินเจ ห้ามกินอะไรบ้าง นม ไข่ กาแฟ กินได้ไหมอาหารที่ห้ามกินในช่วงกินเจโดยทั่วไป ได้แก่ เนื้อสัตว์ทุกชนิด รวมถึงเนื้อวัว เนื้อหมู เนื้อไก่ เนื้อปลา และสัตว์ปีกอื่นๆ ผลิตภัณฑ์จากสัตว์ เช่น นม เนย ไข่ น้ำปลา กะปิ อาหารที่มีส่วนผสมจากสัตว์ เช่น น้ำมันหมู ไขมันสัตว์ ผักที่มีกลิ่นฉุนห้าชนิด กระเทียม หัวหอม กุยช่าย หลักเกี่ยว ใบยาสูบ คำถามที่พบบ่อยนม ไข่ กินได้ไหม ไม่สามารถกินได้ เพราะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้มาจากสัตว์ กาแฟดำกินได้ไหม กาแฟดำที่ไม่มีส่วนผสมของนม หรือครีมเทียมสามารถกินได้ แต่ควรหลีกเลี่ยงกาแฟสำเร็จรูปที่มีส่วนผสมของนม อาหารเจต้องปรุงอย่างไร อาหารเจเน้นรสชาติที่กลมกล่อม อาจใช้น้ำมันพืชแทนน้ำมันสัตว์ และปรุงรสด้วยเครื่องเทศสมุนไพรต่างๆ กินเจ ห้ามกินอะไรบ้าง นม ไข่ กาแฟ กินได้ไหมสรุปการกินเจเป็นการถือศีลที่เข้มงวด ผู้ที่ถือศีลกินเจจะต้องปฏิบัติตามหลักการอย่างเคร่งครัด เพื่อให้ได้ประโยชน์สูงสุดจากการถือศีลช้ากินเจ ช้ากินเจช้าพุทธศาสนาช้าพุทธศาสนาช้าเนื้อสัตว์ช้าเนื้อสัตว์ช้าผลิตภัณฑ์ช้าผลิตภัณฑ์ช้านม ช้านม เจ็ดอันตรายสุดช็อกเมื่อคุณกินซอสมะเขือเทศ หากซอสมะเขือเทศเป็นเครื่องเคียงคู่ใจของคุณ ขอให้ระวังผลข้างเคียงที่ตามมา เพราะการบริโภคซอสมะเขือเทศเป็นประจำอาจนำไปสู่ปัญหาสุขภาพหลายอย่าง เช่น น้ำหนักเพิ่มขึ้น ท้องอืด และปัญหาอื่นๆที่อาจตามมาได้ และนี่คือเจ็ดผลกระทบสุดช็อกเมื่อคุณบริโภคซอสมะเขือเทศมากเกินไปเจ็ดผลกระทบเมื่อกินซอสมะเขือเทศ หนึ่ง คุณค่าทางอาหารต่ำอาหารที่มีความหนาแน่นของสารอาหารสูง จะให้สารอาหารจุลภาคที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย และช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน ในทางกลับกัน ซอสมะเขือเทศมีคุณค่าทางอาหารต่ำ และไม่มีทั้งโปรตีน และใยอาหารสองปัญหาเกี่ยวกับหัวใจ การกินอาหารที่มีน้ำเชื่อมข้าวผโดฟรุกโทสมากเกินไป อาจทำให้ระดับไขมันชนิดหนึ่งในเลือดไตรกลีเซอไรด์สูงขึ้น และนำไปสู่ปัญหาเกี่ยวกับหัวใจสามโรคอ้วน และภาวะดื้ออินซูลิน ปริมาณน้ำตาลสูง และน้ำเชื่อมข้าวผโดฟรุกโตสสามารถนำไปสู่โรคอ้วน และภาวะดื้ออินซูลินสี่เสียดท้อง และแสบร้อนกลางอกซอสมะเขือเทศมีฤทธิ์เป็นกรดสูง เนื่องจากมีกรดมาลิก และกรดซิตริกเป็นส่วนประกอบ ซึ่งอาจกระตุ้นให้เกิดอาการเสียดท้อง และแสบร้อนกลางอกได้ ดังนั้น ผู้ที่เป็นโรคกรดไหลย้อน หรือมีปัญหาเรื่องระบบย่อยอาหาร ควรหลีกเลี่ยงการบริโภคซอสมะเขือเทศ ห้า ปัญหาข้อต่อ การกินอาหารแปรรูป และอาหารที่ผ่านการถนอมอาหาร อาจทำให้เกิดการอักเสบในร่างกาย ซึ่งเป็นสาเหตุหนึ่งที่นำไปสู่ปัญหาข้อต่อ หก ปัญหาไต อาหารแปรรูป และอาหารที่มีโซเดียมสูงเพิ่มแคลเซียมในปัสสาวะ ซึ่งอาจเพิ่มโอกาสในการเกิดนิ่วในไตเจ็ดอาการแพ้ มะเขือเทศในซอสมะเขือเทศมีสารฮิสตามีนสูง ซึ่งอาจทำให้เกิดอาการแพ้ เช่น จาม หรือหายใจไม่ออก ห้า ประโยชน์งานบ้านจากซอสมะเขือเทศรู้แล้วต้องแปลกใจ อร่อยเต็มสูบสไตล์ healthy ด้วย สอง เมนูจากซอสมะเขือเทศเพิ่มไลโคปีน ขอขอบคุณ ข้อมูล Hindustan Times แอปเปิลแต่ละสีให้คุณค่าอาหารต่างกันอย่างไร แบบไหนดีกว่ากัน แอปเปิลเป็นผลไม้หวานที่รับประทานได้ และมีหลายพันธุ์แอปเปิลเป็นผลไม้ที่ได้รับความนิยมทั่วโลก ด้วยรสชาติหวานหอมอันเป็นเอกลักษณ์และคุณประโยชน์มากมาย ทำให้แอปเปิลกลายเป็นหนึ่งในผลไม้ขายดีที่สุดชนิดหนึ่งกินแอปเปิลวันละลูก หมอไม่ต้องมาหาเราทุกคนเคยได้ยินคำกล่าวโบราณนี้ แต่คำถามคือแอปเปิลชนิดไหนดีกว่ากัน แอปเปิลนั่นมีหลายสี ว่าแต่แอปเปิลแต่ละสีมีความแตกต่างกันอย่างไร แบบไหนดีกว่า แอปเปิลแต่ละสีให้คุณค่าอาหารต่างกันอย่างไร แอปเปิลเขียวมีรสชาติหวานอมเปรี้ยว เนื้อผลกรอบสดชื่น และเป็นที่นิยมรับประทานกันอย่างแพร่หลาย แม้ว่าคุณค่าทางโภชนาการของแอปเปิลเขียวจะไม่ได้แตกต่างจากแอปเปิลสีอื่นๆมากนัก แต่ก็มีคุณสมบัติพิเศษที่น่าสนใจหลายประการ น้ำตาลน้อย พลังงานต่ำ แอปเปิลเขียวมีปริมาณน้ำตาลน้อยกว่าแอปเปิลชนิดอื่น ทำให้ให้พลังงานต่ำ เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการควบคุมน้ำหนัก หรือผู้ที่มีโรคเบาหวาน ไฟเบอร์สูงแอปเปิลเขียวอุดมไปด้วยไฟเบอร์ ซึ่งเป็นสารอาหารที่สำคัญในการช่วยให้ระบบขับถ่ายทำงานได้ดี ลดความเสี่ยงในการเกิดโรคท้องผูก และช่วยให้รู้สึกอิ่มนานขึ้น วิตามินซีสูง แอปเปิลเขียวมีวิตามินซีสูง ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกัน ป้องกันการติดเชื้อ และช่วยให้ร่างกายแข็งแรง ลดความเสี่ยงโรคต่างๆ การรับประทานแอปเปิลเขียวเป็นประจำ ช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดโรคต่างๆ เช่น โรคหัวใจ และหลอดเลือด โรคเบาหวาน และโรคมะเร็งบางชนิด สรุปแล้วแอปเปิลเขียวเป็นผลไม้ที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการช่วยควบคุมน้ำหนัก บำรุงผิวพรรณ หรือเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกัน การนำแอปเปิลเขียวมารับประทานเป็นประจำจึงเป็นทางเลือกที่ดีสำหรับการดูแลสุขภาพของคุณ แอปเปิลสีแดงเข้มมาเป็นที่ชื่นชอบของหลายๆคน เพราะนอกจากจะมีรสชาติหวานหอมชื่นใจแล้ว ยังมีคุณสมบัติที่น่าสนใจหลายประการ เช่น การคงความสดใหม่ได้นานกว่าแอปเปิลสีอื่นๆทำให้สามารถเก็บไว้รับประทานได้นานขึ้น ความพิเศษของแอปเปิลสีแดงเข้ม รสชาติหวานฉ่ำแอปเปิลสีแดงเข้มโดยทั่วไปจะมีรสชาติหวานกว่าแอปเปิลสีอ่อน ทำให้เป็นที่ชื่นชอบของผู้ที่ชอบรสหวาน อุดมไปด้วยแอนโทไซยานิน เปลือกของแอปเปิลสีแดงเข้มอุดมไปด้วยสารสีม่วงแดงที่เรียกว่าแอนโทไซยานิน ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพ ช่วยป้องกันเซลล์จากความเสียหาย และลดความเสี่ยงในการเกิดโรคต่างๆคงทน และอยู่ได้นาน แอปเปิลสีแดงเข้มมักจะมีความแข็งแรง และคงทน ทำให้สามารถเก็บรักษาได้นานกว่าแอปเปิลชนิดอื่นๆ แอปเปิลสีชมพูอมแดงนั้นมีรสชาติหวานชื่นใจ และมีเนื้อสัมผัสที่แตกต่างจากแอปเปิลสีแดง โดยจะมีความกรอบน้อยกว่าเล็กน้อย แม้จะมีสีสัน และรสชาติที่แตกต่างกัน แต่แอปเปิลสีชมพูอมแดงก็อุดมไปด้วยคุณประโยชน์เช่นเดียวกับแอปเปิลชนิดอื่นๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งวิตามินซี คุณประโยชน์ของแอปเปิลสีชมพูอมแดง วิตามินซีสูง แอปเปิลสีชมพูอมแดงอุดมไปด้วยวิตามินซี ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกัน ป้องกันการติดเชื้อต่างๆ และช่วยให้ร่างกายแข็งแรง ชะลอวัย วิตามินซีในแอปเปิลสีชมพูอมแดงยังช่วยชะลอความเสื่อมของเซลล์ ช่วยให้ผิวพรรณดูอ่อนเยาว์และลดเลือนริ้วรอย ป้องกันโรค แอปเปิลสีชมพูอมแดงช่วยป้องกันโรคต่างๆ ได้แก่ โรคเลือดออกตามไรฟัน โรคหวัด และโรคมะเร็งบางชนิด บำรุงหลอดเลือด วิตามินซีช่วยให้ผนังหลอดเลือดฝอยแข็งแรงขึ้น ลดความเสี่ยงในการเกิดโรคหัวใจ และหลอดเลือด สรุป แอปเปิลสีชมพูอมแดงเป็นผลไม้ที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพมากมาย การรับประทานแอปเปิลสีชมพูอมแดงเป็นประจำจึงเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ดีสำหรับการดูแลสุขภาพของคุณ แอปเปิลสีเหลืองนั้นมีรสชาติหวาน หอมละมุนลิ้น และมีเนื้อสัมผัสที่นุ่มนวล ซึ่งแตกต่างจากแอปเปิลสีแดง และสีเขียวที่เราคุ้นเคยกันดี แม้ว่าจะไม่ค่อยพบเห็นตามท้องตลาดบ่อยนัก แต่แอปเปิลสีเหลืองก็มีคุณประโยชน์ที่น่าสนใจหลายประการ คุณประโยชน์ของแอปเปิลสีเหลือง ช่วยล้างสารพิษ มีการศึกษาพบว่าแอปเปิลสีเหลืองมีส่วนช่วยในการล้างสารพิษที่สะสมอยู่ในตับ ช่วยให้ตับทำงานได้ดีขึ้น บำรุงสายตา แอปเปิลสีเหลืองอุดมไปด้วยสารอาหารที่ช่วยบำรุงสายตา ลดความเสี่ยงในการเกิดโรคต้อกระจก รสชาติอร่อยแอปเปิลสีเหลืองมีรสชาติหวาน หอม ชื่นใจ ทำให้เป็นผลไม้ที่รับประทานได้อย่างเพลิดเพลิน สรุป แอปเปิลสีเหลืองเป็นผลไม้ที่มีคุณค่าทางโภชนาการสูง นอกจากรสชาติที่อร่อยแล้ว ยังมีส่วนช่วยในการดูแลสุขภาพของร่างกาย โดยเฉพาะตับและดวงตา การรับประทานแอปเปิลสีเหลืองเป็นประจำจึงเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ดีสำหรับผู้ที่ใส่ใจสุขภาพ กระทรวงเกษตรสหรัฐอเมริกาพบว่าแอปเปิลแต่ละสีมีคุณค่าทางโภชนาการดังนี้ แอปเปิลสีเขียวมีพลังงาน ห้าสิบแปด กิโลแคลอรี่ มีน้ำ แปดสิบห้าจุดสี่หก กรัม น้ำตาล เก้าจุดห้าหก กรัม และโพแทสเซียม หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัม แอปเปิลสีแดง มีพลังงาน ห้าสิบเก้า กิโลแคลอรี่ มีน้ำ แปดสิบห้าจุดสามสาม กรัม น้ำตาล สิบจุดสี่แปด กรัม และโพแทสเซียม หนึ่งร้อยสี่ กรัม แอปเปิลสีชมพู มีพลังงาน หกสิบสาม กิโลแคลอรี่ มีน้ำ แปดสิบสี่จุดหนึ่งหก กรัม น้ำตาล สิบเอ็ดจุดหกแปด กรัม และโพแทสเซียม หนึ่งร้อยเก้า กรัม แอปเปิลสีเหลืองมีพลังงาน ห้าสิบเจ็ด กิโลแคลอรี่ มีน้ำ แปดสิบห้าจุดแปดหนึ่ง กรัม น้ำตาล สิบจุดศูนย์สี่ กรัม และโพแทสเซียม หนึ่งร้อย กรัม กินแอปเปิลวันละ หนึ่ง ลูก ช่วยให้ห่างไกลการพบหมอ ล้อเล่น หรือเรื่องจริง ประโยชน์จากแอปเปิลที่คนรักสุขภาพต้องรู้ ห้า วิธีจัดการถุงใต้ตาหมองคล้ำ ลดปัญหาหน้าแก่ก่อนวัยได้อย่างเห็นผล ถุงใต้ตาหย่อนคล้อย เป็นหนึ่งในปัญหากวนใจสาวๆ โดยเฉพาะในวัย สามสิบ บวก เพราะมักจะมาพร้อมกับปัญหาความหมองคล้ำ และริ้วรอยต่างๆที่จะทำให้ดูโทรมลง หรืออาจจะแก่ก่อนวัยได้ง่าย ซึ่งถ้าคุณสาวๆไม่อยากต้องเผชิญปัญหานี้ เราขอแนะนำ ห้า วิธีแก้ไขแบบเร่งด่วน มาทำตามกันได้เลย ห้า วิธีจัดการถุงใต้ตาหมองคล้ำ หนึ่ง นอนหนุนหมอนสูงการพักผ่อน คือส่วนสำคัญที่จะทำให้ถุงใต้ตาหย่อนคล้อย ลดอาการหย่อนแบบหนักๆให้กลับไปกระชับได้ดีมากขึ้น ดังนั้นจึงควรนอนหลับให้มีคุณภาพ เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ หกถึงแปด ชั่วโมงต่อวัน และการนอนควรทำให้หมอนสูง ประมาณ สองถึงสาม นิ้ว เพื่อทำให้ของเหลวที่อยู่บริเวณรอบดวงตาไหลลงสู่ด้านล่าง จะช่วยลดอาการสะสมของเหลวภายในบริเวณรอบดวงตาได้เป็นอย่างดี สอง ประคบตาด้วยผ้าชุบน้ำเย็นถ้าวันใดที่มีปัญหาถุงใต้ตา มีอาการทั้งหย่อนคล้อย และบวมพร้อมกัน แนะนำให้ใช้ผ้าขนหนูชุบน้ำเย็น บิดหมาด แล้วนำมาปะไว้บริเวณดวงตา แต่ให้เป็นท่านั่ง หรือหนุนหมอนสูง เพื่อทำให้ของเหลวถูกกำจัดออก และช่วยทำให้ผิวบริเวณรอบดวงตาหดตัวลง และจะทำให้ดูกระชับมากขึ้น สาม ใช้แตงกวามาสอการันกอใต้ตา แตงกวาเป็นผักที่มีน้ำภายในตัวสูง ทั้งยังสามารถทำให้เกิดความเย็นได้แม้ไม่ได้อยู่ภายในตู้เย็น จึงให้คุณสมบัติที่เหมาะต่อการนำมามาก็บนดวงตา เพื่อให้ความเย็นได้ระบายลงผิว เพิ่มความชุ่มชื้น และช่วยกระตุ้นให้เกิดระบบไหลเวียนของเลือดบริเวณใต้ดวงตา และมาสการันก็ทิ้งไว้ประมาณ สิบห้า นาทีต่อวันสีเลี่ยงการสัมผัสรอบดวงตาบ่อยครั้งหนึ่งในปัญหาใหญ่ที่ทำให้ถุงใต้ตาหย่อนคล้อยได้ง่าย คือพฤติกรรมส่วนตัวของคุณเอง ไม่ว่าจะเป็นการขยี้ดวงตา การสัมผัสที่บริเวณใต้ดวงตาบ่อยครั้ง รวมไปถึงการใช้สกินแคร์ที่มีสารเคมีรุนแรง และการไม่ใช้ครีมกันแดด ชอบปะทะกับแสงแดดโดยตรง จะยิ่งเป็นปัจจัยกระตุ้นทำให้เกิดอาการแพ้ที่บริเวณดวงตา และกลายมาเป็นความหย่อนคล้อยที่รักษาได้ยากมาก ห้า ใช้ไฮยาลูรอนเลือกผลิตภัณฑ์รักษาความหย่อนของผิวใต้ดวงตา ด้วยการใช้ไฮยาลูรอน เพราะเป็นสารที่ช่วยเติมเต็มผิวทุกส่วน ให้อิ่มฟู มีคุณสมบัติในการลดเลือนริ้วรอย รักษาความชุ่มชื้นของผิว และช่วยฟื้นฟูผิวจากการถูกแสงแดดทำลายได้เป็นอย่างดี แนะนำการใช้ที่จะช่วยทำให้เกิดความชุ่มชื้นมากขึ้น ด้วยการใช้สเปรย์น้ำแร่ฉีดบริเวณรอบดวงตาก่อน จากนั้นให้ลงไฮยาลูรอนตามทันที จะช่วยกักเก็บความชุ่มชื้นไว้ที่ผิวได้ดีมาก ถ้าคุณสาวๆกำลังเผชิญปัญหาถุงใต้ตาหย่อนคล้อย ไม่ต้องกังวล เพียงแค่ทำตามทั้งห้าวิธีนี้ รับรองจัดการถุงใต้ตาหย่อนหย่อนให้กลายมาเป็นความกระชับ หน้าดูอ่อนเยาว์ พร้อมทำให้การแต่งหน้า และการออกจากบ้านมั่นใจมากขึ้นแน่นอน ห้า วิธีจัดการรอยคล้ำ ทุ่งใต้ตา บอกลาปัญหาตาหมีแพนด้าได้อยู่หมัด ทุ่งใต้ตามายังไง ทำไมบางคนมี บางคนไม่มี แถมบางทีแต่งหน้าแล้วดูสวยหวานไปอีก